ตำนานความอร่อยของอาหารจีน สวัสดีค่ะทุกคน อี พี นี้ Aom Gen X มากับหลานสาวค่ะ น้องเอกนะคะ ทุกคนคะ ด้วยความที่ประเทศไทยของเรามีคนไทยเชื้อสายจีนอยู่เป็นจำนวนมาก ร้านอาหารจีนจึงเป็นที่นิยม โดยเฉพาะโรงแรมระดับ ห้า ดาวส่วนใหญ่จะต้องมีร้านอาหารจีนให้บริการค่ะ วันนี้อ้อมกับน้องเอกก็เลยจะพาทุกคนไปชิมอาหารจีนกวางตุ้งค่ะ ในโรงแรมระดับ ห้า ดาว
โรงแรมแกรนด์ฟอร์จูนนะครับ รับรองว่าท่านจะเพลิดเพลินกับอาหารแสนอร่อยอาหารจีนระดับตำนานอาหารกวางตุ้ง ที่ห้องอาหารจีนหนานหยวนนะครับ
โรงแรมแกรนด์ฟอร์จูนอยู่ตรงสี่แยกพระรามเก้าตัดกับถนนรัชดาค่ะ ติดกับห้างฟอร์จูนทาวน์โลตัสนะคะสำหรับทุกคนที่จะเดินทางมาทานอาหารจีนที่โรงแรมแกรนด์ฟอร์จูนนะคะ ก็เดินทางมาสะดวกมากเลยค่ะ
ใช้การเดินทางด้วยตัวเองโดยการขับรถก็ได้ หรือนั่งรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที จะถึงหน้าโรงแรมพอดีเลยครับครับ
มีอาคารจอดรถหลังโรงแรมนะคะ ติดกับอาคารจอดรถของ Fortune Town Lotus ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ห้องอาหารจีนหนานหยวนอยู่บนชั้นหนึ่งยูของแกรนด์ฟอร์จูนเขาเพิ่งมีการตกแต่งใหม่ค่ะ คนคะ ร้านนี้นี่เป็นร้านตำนานความอร่อยของอาหารจีนเลยนะคะ เพราะว่าเปิดมากว่า สามสิบ ปีแล้ว เขาก็เลยมีการ touch up
ทำให้ใช้ไล่กว่าเดิม
ใช่ค่ะ เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ใหม่ แล้วก็มีการตกแต่งเป็นแนวร่วมสมัยค่ะ เฟอร์นิเจอร์เนี่ยค่ะ ที่ว่าเป็นแนวร่วมสมัยเนี่ย ที่ยังคงมีกลิ่นอายของวัฒนธรรมเดิม เช่นการใช้ไม้ ใช้โทนสี มี earth tone ออกส้มๆ เกิดความรู้สึกทันสมัย หรือว่าร่วมสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ผนังด้านนี้นะคะ เมื่อก่อนเป็นกระจกทั้งหมดเลย แต่ว่าตอนนี้ทำให้โปร่งทันสมัยมากขึ้น คือยังคงความเป็นส่วนตัวด้วย นี่เห็นไหมคะวัสดุที่เขาใช้อะค่ะ จะเป็นวัสดุที่เลียนแบบหินธรรมชาติ มันก็เลยจะให้ความร่วมสมัยดู modern ค่ะ เป็นดีไซน์ใหม่ของเขานะคะ ที่นี่เขามีทั้งห้องส่วนตัวแล้วก็ห้องโถงด้านกลางนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันในห้องส่วนตัวค่ะ
อ้อมน้องเอกสั่งอาหารไปแล้วค่ะรอพร้อมเลยอาหารจานเด็ดทั้งนั้นของหนานหยวนนะคะ
โอ้ น่าทานมากเลย มีอะไรบ้างเนี่ย จานเด็ดของเขา มีเป็ดปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่ง
มีเสริมสิริมงคล ทานแล้วเป็นมงคลนี่ พี่อ้อมก็ใส่ชุดสีออกทองทองให้ดูเป็นมงคลมากเลยค่ะ มีติ่มซำนะคะฮะเก๋า
ซาลาเปา
ซาลาเปาไส้หมูแดง ขนมกุ้ยช่าย
ครับเลยนะครับไก่อบเต้าซี่เป็นขนมจีบกุ้งกรรเชียงปูนึ่งนะฮะที่สำคัญไฮไลท์ที่จะแบบไม่แนะนำไม่ได้เลยอยู่ในโถ
น
สวยๆตรงีนั้น
่ พระกระโดดกำแพงค่ะ เรามาเริ่มกันที่ไฮไลท์หรือว่า signature dish ของร้านหนานหยวนก่อนเลยนะคะ เครื่องดื่มเราก็สั่งได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาจีนร้อนหรือว่าน้ำเก๊กฮวยเย็น น้ำเก๊กฮวยร้อน ชาจีนผสมเก๊กฮวย แล้วแต่ชอบเลยค่ะ น้องเปิดโถพระกระโดดกำแพงเรียบร้อย
ทุกคนมาแล้วต้องสั่งนะฮะเมนูนี้ถ้ามาแล้วไม่ได้ทานจะมาไม่ถึงร้านหนานหยวนนะฮะ
แล้วก็ต้องสั่งล่วงหน้าหนึ่งวันค่ะ นี่นะคะ พระกระโดดกำแพง หรือว่าน้องเอกกระโดดโต๊ะโอ้ย ไม่ใช่
เลิศกว่ากระโดดกำแพงค่ะเราจะขึ้นไปกินบนกำแพงค่ะ
น้องเอกชิมเลย ซุปเขาจะออกหวานน้ำต้มกระดูกค่ะ
อืม
ต้มกระดูกไก่ที่บอกว่าต้องจองล่วงหน้าหนึ่งวันก็เพราะแบบนี้ค่ะ เพราะต้องเคี่ยวน้ำซุปนาน
ซุปอร่อยมากเลยค่ะพี่อ้อมค่ะ
อืม
มีความเป็นเลิศค่ะ
ค่ะ ไก่ดำเนี่ยจะทำให้มีสุขภาพดีเป็นความเชื่อของคนจีนนะคะ เนื้อของไก่อะค่ะ แม้จะเปื่อยนะคะ แต่ว่ามันก็มีความ นุ่มเหนียว มันไม่ได้เปื่อยจนจนละลายไปแบบนั้น มันยังเรายังรู้สึกถึงความเป็นไก่ที่มีความเหนียว แล้วก็มีเครื่องเทศคือเก๋ากี้ เขาจะตุ๋นกับเก๋ากี้ค่ะ
ทานเก๋ากี้แล้วจะบำรุงสายตานะฮะนอกจากนั้นยังมีสมุนไพรอื่นๆนะฮะ อย่างเช่นเห็ดหอมทานแล้วมีประโยชน์มากนะฮะเครื่องยาจีนทานแล้วชูกำลัง
อืม
จะได้มีกำลังไปวิ่งกระโดดข้ามกำแพงกัน
หูฉลามเขาจะมาเป็นแผงๆเลยค่ะ คุณภาพดีมากค่ะ ก็จะมีความกรุบกรุบกรุบกริบกรุบกริบ แล้วก็มี texture อะค่ะ พอทานแล้วมันจะ ให้ความรู้สึกถึงเนื้อถึงรสชาติ
กลิ่นน้ำซุปหอมมากนะหอมเครื่องยาจีนแล้วก็รสชาติที่ทานเข้าไปเนี่ยละมุนลิ้นมากเลยนะฮะทุกวัสดุที่นี่คัดสรรเป็นอย่างดีทานแล้วแบบ
อืม
รู้สึกมีกำลังเลยเนี่ยรู้สึกซู่ซ่าขึ้นมาทันที
นี่ค่ะ หอยเป๋าฮื้อค่ะ เด็ดก็คือหอยเป๋าฮื้อเนี่ยค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ พอกัดเข้าไปอะค่ะ รสชาติของตัวหอยอะค่ะ มันจะออกมากระจายไปในลิ้นเรา ที่จะมีมันรสชาติมันจะแบบหวานเค็มกำลังดีค่ะ จานต่อไปเป็นเป็ดปักกิ่งค่ะ ที่เป็นจานเด็ดของร้านนี้เลยนะคะ
เป็ดปักกิ่งตัวใหญ่มากเลยอะพี่อ้อมเราจะทานกันยังไงหมดเนี่ยคะเนี่ย
ฉีกขาแล้วก็กัดกัดกัดน่องกัดน่องกัดน่องแบบนี้เลยไหม
ไม่ไหวมั้งคะเดี๋ยวต้องให้เชฟมาช่วยเราแล้วล่ะ
ระหว่างรอเป็ดปักกิ่งนะคะ เราก็มาชิมติ่มซำกันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะฮักเก๋าค่ะ
โหยังร้อนๆอยู่เลยนะคะเนี่ย
กุ้งเนื้อแน่นมากเลยค่ะ ยังไม่ทันเข้าปากก็น้ำลายไหลแล้ว
ซาลาเปาก็แป้งดูนิ่มนุ่มมากเลยไส้ทะลักเลยนะคะเนี่ย
พูดดีนะคะ กินซาลาเปาใช้ตะเกียบใช้มือได้เลยค่ะ
ไม่ได้ค่ะโควิด สิบเก้า ค่ะ
อืม
อร่อยมากค่ะพี่อ้อม
อืม ฮักเก๋าโอเคมาก
ซาลาเปานี่ไม่โดนน้ำจิ้มเลยนะฮะเพราะว่าเขาทำมาอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องจิ้มเลยค่ะ
กุ้งเนี่ยสดที่มันเด้ง เพราะว่ามันสด พอจิ้มกับพริกโฉ่วแล้วนี่อร่อยมากเลยคือ แล้วก็ต้องทานกับพริกเซี่ยงไฮ้นะคะ อาหารจีนกวางตุ้ง ทานกับพริกเซี่ยงไฮ้จะอร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพริกเซี่ยงไฮ้
ขนมจีบกุ้งน่ารับประทานมากเลยลูกโตโตกุ้งแน่นๆเนื้อขนมจีบแป้งนุ่มค่ะดูนะคะ
เหมาะกับพาครอบครัวมาทานแล้วเพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะชอบทานอาหารจีน แล้วก็นี่เลยค่ะขนม ขนมกุ้ยช่ายไส้กุ้ยช่ายเต็มเต็มเลยค่ะอืมไส้เขาเยอะไส้ดีไส้ปังมากๆ
กุ้ยช่าย
ข้างในอะค่ะ มีทั้งหมู ตัวผักกุ้ยช่ายแบบเต็มๆ ส่วนแป้งด้านนอกจะบางมากเลยค่ะ พอแป้งบางเนี่ยทำให้รสชาติอร่อยได้ไส้เต็มๆ
แป้ง แล้วรสชาติดีมากค่ะที่สำคัญคือถูกใจมากไม่มีกลิ่นเลยค่ะ
อืม
ไม่มีกลิ่นกุ้ยช่ายมาก
อืมไก่อบเต้าซี่
น่าทานมากนะคะขออนุญาตนะคะขออนุญาตหลานลุยนะคะ
เชิญเลยค่ะ พาหลานมาลุยโดยเฉพาะอยู่แล้ว
นี่ค่ะชิ้นใหญ่บึ้มมากค่ะรับรองกัดเข้าไปแล้วฟินอืม
เป็นไงคะ
รสชาติเค็มๆหวานๆเผ็ดๆนิดๆนะฮะแต่รสชาติกลมกล่อมฮะชอบตรงที่มีพริกเนี่ยแหละฮะตัดเลี่ยนได้ดีรับประทานแล้วจี๊ดเลยค่ะ
ตีนไก่นี่อบกับซอสเต้าซี่นะคะ ตีนไก่เนี่ยเนื้อตรงอุ้ง พูดเพราะๆก็เท้าไก่ค่ะ เนี่ยจะเป็นจานเด็ดของอาหารจีนเลยค่ะ จานต่อไปค่ะ นี่ค่ะกรรเชียงปูนึ่ง
อืม
อืม เนื้อปูแน่นมาก กรรเชียงปูใหญ่มากค่ะ
นี่ไง
คือมีทั้งกุ้งทั้งปูเลยค่ะ แล้วก็มีผงกะหรี่ เหมือนเราทานปูผัดผงกะหรี่อย่างนั้นนะคะ เป็ดปักกิ่งมาแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้ทุกคนดูสิคะ จากเป็ดตัวใหญ่ๆเมื่อสักครู่นี้นะคะ เขาแล่เอาแต่หนังมาเสิร์ฟเราบางๆแบบนี้นี่ทั้งตัวเลยนะคะ แล้วเขาก็เอาเนื้อไปทำอาหารจานอื่นค่ะ เราก็จะได้ทานทั้งหนังเป็ดแล้วก็เนื้อเป็ดเลย แล้วมาดูกันว่าห้องอาหารจีนหนานหยวนเนี่ยเขาแร่หนังเป็ดปักกิ่งเนี่ยอร่อยดีแค่ไหน เวลาเรากินเป็ดปักกิ่งนะคะ เราก็คีบแป้งมาก่อน แล้วก็มารองไว้ในจานแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็เป็ดค่ะ นี่ค่ะ หนังเป็ดนะคะ นี่นะคะ ร้านหนานหยวนเนี่ย เคล็ดลับของเขาคือการแร่หนังเป็ดแบบว่าไม่ติดเนื้อเลย แบบบางมากๆเลยค่ะ เฉือนเนื้อแล้วก็มันออกหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ใส่ต้นหอมแล้วก็ พริกหยวก แล้วก็แตงกวาค่ะ เขาจะหั่นมาเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ ตักซอสสำหรับเป็ดปักกิ่งค่ะ รสชาติของซอสจะนัวเข้ากับเป็ดได้หรือเปล่า แล้วก็ม้วนค่ะ นี่ นี่ค่ะทุกคน อืม แป้งบาง หนังเป็ดกรอบ หนังเป็ดกรอบเนี่ย เวลาเรากัดนะคะ ก็จะกัดขาด ร้านนี้นี่ทำเป็ดปักกิ่งได้อร่อยจริงๆค่ะ น้ำจิ้มหรือว่าซอสของเป็ดปักกิ่งนะคะ รสชาติกลมกล่อมมากๆ คือแบบว่าลงตัวละมุนลิ้น ให้รสชาติที่แบบว่าทั้งกรอบทั้งนุ่มเนี่ย ทั้งความหวานเค็มของซอสกระจายไปทั่วปาก นัวมากๆค่ะ แซ่บหลายเด้อ
ใช่ไหม แซ่บหลายเด้อพาส
จริงๆเราควรจะพูดภาษาจีนนะ เพราะว่าเรามากินอาหารจีน ห่อเจี๊ยะ ก็ห่อเจี๊ยะนี่จะเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วค่ะ จานต่อไป เป็ดปักกิ่งทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ
ปักกิ่ง เดี๋ยวเราต้องชิมแล้วแหละ
อ่าค่ะ
นี่ชิมเราจะไม่รู้ว่ากรอบจริงหรือไม่จริง อืม กรอบนุ่มนะฮะ รสชาติข้างในก็จะฉ่ำๆด้วยเครื่องปรุงคือแทรกซึมอยู่ในทุกอนูของเป็ด อร่อยมากค่ะ จานนี้ต้องลองค่ะพี่อ้อมค่ะต้องลอง
อร่อยมาก ไม่มีกลิ่นสาบของเป็ดเลยค่ะ จานต่อไปนะคะ เป็นหมี่เสริมสิริมงคลค่ะ
เขามีความเชื่อนะฮะ ผัดหมี่เนี่ยมันมีเส้นที่ยาว การรับประทานแล้วอายุก็จะยืนยาวด้วย ยิ่งทานแล้วยิ่งเสริมมงคลนะคะ เพราะฉะนั้นจานนี้พลาดไม่ได้ต้องพาคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมาชิม
นี่ จะมีกุ้งตัวโตแบบนี้นะคะ เขาก็จะผัดกับซีอิ๊วค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็ชอบทานกับพริกดอง หรือว่าทานกับจิ๊กโฉ่วก็ได้ค่ะ มีเส้นหมี่ที่ทอดกรอบด้วยก็เลยจะมีทั้งความนุ่มแล้วก็ความกรอบ
ถ้าผู้ใหญ่ก็อาจจะชอบนุ่มๆ ถ้าเด็กเจนใหม่อย่างพวกเรา Aom Gen X ก็ชอบกรอบๆด้วยแล้วก็นุ่มด้วยนะฮะ
กุ้งเขาตัวใหญ่มากเลยค่ะ อืม อร่อยจริง อร่อยจริง ทานอาหารเสร็จแล้วก็มาทานกาแฟกันหน่อยนะคะ
ทานกาแฟ
ตบท้ายค่ะ
ทีนี้ถ้าพี่อ้อมทานกาแฟแล้วพี่อ้อมใส่น้ำตาลไหมคะเนี่ย
ใส่ค่ะ
ไม่อ้วนเหรอคะใส่ใส่น้ำตาล
แต่ว่าอ้อมมีตัวช่วย นี่น้ำตาลพาลาทีนค่ะน้องเอก
ตายแล้ว
จะมีซองแบบนี้ค่ะ
พี่อ้อมขาไอ้พาราทีนเนี่ยเป็นน้ำตาลที่ทำมาจากอะไรคะ
พาลาทีนเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากน้ำตาลอ้อย มีคุณสมบัติช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ดูดซึมช้าทำให้อิ่มนาน แคลอรี่ต่ำ ให้พลังงานเพียงครึ่งเดียวเมื่อเทียบกับน้ำตาลปกตินะคะ ไม่ทำให้ฟันผุ เหมาะนำไปใช้ในอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารและการทำอาหารที่บ้านด้วยนะคะ
อย่างน้องเอกเนี่ยเหมาะเลยค่ะ เพราะว่าไม่ต้องการความหวานเข้าไปในร่างกาย แต่ยังต้องการรสหวานอยู่นะคะ
เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรักษาสุขภาพ ต้องการรักษาหุ่นค่ะน้าอ้อมเนี่ยทานอาหารนอกบ้านบ่อยๆแบบนี้ค่ะ ก็จะพกติดตัวไปเลยนะคะ เครื่องดื่มชากาแฟที่ต้องใส่น้ำตาล อ้อมก็จะใช้พาลาทีนค่ะ
มีหน้าล่ะค่ะ คุณอาของเอกถึงได้ยังสวยและสาวอย่างนี้
สำหรับทุกคนที่ต้องการทานบุฟเฟ่ต์ติ่มซำนะคะ ทางร้านหนานหยวนเขามีบริการทุกวันเลยตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายสองครึ่งค่ะ
ถ้าวันธรรมดานะฮะ ราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันเสาร์อาทิตย์จะอยู่ที่ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ
แนะนำให้โทรจองก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องส่วนตัวหรือว่าห้องด้านนอก โทรจองที่เบอร์ของโรงแรมแกรนด์ฟอร์จูน หรือว่าที่ห้องอาหารหนานหยวน ตรงนี้นะคะ เป็นเบอร์โทรศัพท์ของร้านค่ะ สำหรับพระกระโดดกำแพงก็ต้องจองล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะ ร้านอาหารจีนหนานหยวน Aom Gen X
เช็คแล้วอร่อยชัวร์
อร่อยชัวร์ ติดตามชมรายการ Aom Gen X ที่มีทั้งความสนุกและสาระความรู้เกี่ยวกับการรีวิวอาหาร โรงแรมสถานที่ท่องเที่ยวได้ใหม่นะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้อ้อมด้วยนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สำหรับ อี พี นี้อ้อมกับน้องเอกลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย